นะราศีสุดท้ายอาจารย์
ราศีสุดท้าย
609คนดูแล้วฮะ อ่า
ราศีสุดท้าย
ครับ
เป็นราศีอะไรวินาศดวงเมืองกับดวงโลก
ราศีมีนไม่เกิดแล้วชาติสุดท้าย
แล้วในปี62เนี่ย
ครับ
เดือนเมษายนเป็นราศีอะไร เป็นราศีที่แย่สุดในปี62ด้วยราศีมีนใช่ไหม
ราศีมีนราศีมีน
ราศีมีน นะเป็นราศีที่แย่ที่สุด นะ
ในเดือนเมษายนนะฮะ
มันปี64เลย
ฮะ
เราใช้ในปี64เลย
ครับ อ๋อเดี๋ยวดาวพฤหัสจะเข้าไปเป็นวินาศ
ทำไมเราต้องใช้คำว่าปี64
ครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่าธรรมดามันเป็นไปราศีเนี่ยไอ้ทางปีก่อนเนี่ยเป็นธงชัยแล้วมันครึ่งไง
เป็นธงชัย ครับ
มันครึ่งเดียวไง
ครึ่งเดียว พอมาครึ่งปีหลังนี่
คือที่ว่าเลวร้ายที่สุดในปีเหตุผลที่เลวร้ายที่สุดเนี่ย ในปี64เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งที่บ้านมีจันทร์ดับก่อน บ้านจันทร์ดับ
ครับ
สอง ตัวเอง เนี่ย5 เมษายนไปแล้วเนี่ยเป็นไง5 เมษายนต้นเดือนเลยป่ะ
ต้นเดือนเลย
ไปอยู่ในภพวินาศ
ดาวตัวเองอ่ะเข้าภพวินาศ
ก็ถึงบอกว่าเดือนแย่ที่สุดในปี 64ปี64
ครับ ครับ
เห็นไหม ไอ้อยู่ตรงนี้จะพอทำมาหากินได้บ้างอะไรบ้าง
อย่างมีลาภมีผลประโยชน์บ้าง
ไปอยู่ตรงนี้บ้านราหูด้วย
ครับ
วินาศด้วย แล้วก็อารมณ์เสียง่ายด้วยงุนงิดง่ายด้วย
หงุดหงิดง่ายครับ
นี่นะฮะ แล้วก็ ที่บ้านก็มีจันดับด้วยเลยด้วย จะพึ่งพาพระศุกร์บ้านแล้วก็ดับมันไม่ได้ในความอะไรสักอย่างหนึ่ง นะ
จะดีเลิศก็ดันไป
นะ
ดับซะอีก นะฮะ
แล้วก็ดาวคู่ของหุ้นส่วนก็อยู่อาศัยอยู่นานๆจะได้ช่วยทำมาหากินอยู่ก็ไม่นานแป๊บเดียวไปอีกแล้วนี่ลักษณะนี้ครับว่าก็เลย
พระเสริฐเดินเร็ว
ทำให้ยังไง ไอ้ที่บอกแย่ที่สุดดาวการเงินอยู่ตรงนี้เป็นความช่วยเหลือเวลามาอยู่ตรงนี้
ครับ
ดาวการเงินนี่
เป็นป่าราชาได้อย่างเสียอย่าง
แล้วปาราชาอยู่ตรงนี้แต่ถ้าอยู่ตรงนี้ไม่ได้เรื่องเลย นี่เห็นไหม เพราะในดาวการเงินเนี่ย ก็เสียหายมีปากมีเสียงกันเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทอง
ครับถ้ามีปากมีเสียงใช้ลิปมันนะฮะครับ
นะครับ มีปากมีเสียงกันเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทอง
ครับ
นะครับแล้วก็ เรื่องเกี่ยวอะไรเรื่องเกี่ยวกับคู่
คู่เป็นไงครับอาจารย์
คู่เนี่ยมาอยู่ที่บ้านทีแรกดี
อ๋อ
นะแต่มีจันดับก็เลยไม่ดีคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็เดี๋ยวคู่เนี่ยยก
ฮะ 17
โอ้โห
ยกไปตัวหนึ่งเลย
โอ้นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะ
ไปบอกว่าไม่ดีเขาไม่อยู่นะ
โอ้โหศักดิ์สิทธิ์มากเลยไหมนี่เดือดเชื่อมากเลยนะ
นะฮะเดี๋ยวผมยืมก่อนนะผมยืม
นี่นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเนี่ยไม่เป็นไรเนี่ยนะ
ไม่เป็นไรยืมได้ยืมได้
เรื่องคู่เนี่ยเวลาวันที่10
ฮะ
ใช่ไหม10 14 14 17ไปแล้ว
14 17 17 17นะ
เดินเร็วแล้วก็ดับ
เสิร์ชดับ
เสิร์ชแล้วดับ
ครับ
มีปากเสียงกันอะไรกัน
ดับไปจนถึงวันที่23
มีปากเสียงกันอะไรกัน
ครับ
นะครับ เรื่องการงาน
ครับ
ตัวเองตัวเดียวกันไปอยู่ในภพมรณะด้วย
ครับ
ไอ้ภพวินาศด้วย ก็เสียหาย
งานก็เสียหาย
นะครับ
นะฮะ
ก็มีปัญหามีอุปสรรคใน ต่างๆตัวนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ คนเกิดลัคนาราศีมีนในรอบเดือนเมษายนเนี่ยไม่ดีนักแล
ไม่ดีเลยนะฮะ
ไม่ดีนักแล
อ่ะหมดนะครับ ครบแล้ว12ราศีครับเหนื่อยไหม
เหนื่อย
<laughs> นะก็ท่านผู้ชมครับสำหรับรายการของเรานะครับกด Subscribe นะครับแล้วเราจะได้รู้ว่าเราจะออกอากาศวันไหนเนื่องจากว่าการออกอากาศเนี่ยไม่ได้ออก เป็นเวลาอย่างที่ทุกคนคาดคิดได้นะครับก็เลยกด Subscribe ไว้นะครับพอถึงเวลามันจะไปเตือนท่านเอง
เขางงกันมากนะอาจารย์บอย
ครับ
ธรรมดาของเราเนี่ยคนดูเยอะแต่ว่า subscribe น้อยเขางงกันว่าเขางง
อ๋อก็ อย่างนั้นก็ช่วยกัน Subscribe สิครับจะได้เยอะ
เออ
ไม่ยากเลยแก้ปัญหาง่าย
เออ เออ
นะก็ช่วยกัน Subscribe นะครับแล้วหลายคนก็บอกว่าดูไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เพราะว่าเราไม่ได้ Subscribe ไว้ครับถ้า Subscribe ไว้เนี่ยดูทันทุกอันแหละครับเพราะมันจะดังไปเตือน
เออ เออเออ
นะครับ แล้วก็วันนี้
subscribe คุณต้องบอกเขาที่ทำยังไงบางคนก็ไม่รู้นะ
มันจะมีปุ่มขึ้นให้นะครับเดี๋ยวผมให้น้องทีมงานทำให้ดู
คือ
นะครับเตรียมเอาไว้นะครับเป็นคู่มือนะครับพอเราดูเสร็จบอกให้กดตรงไหนก็กดนะครับไม่ยากเลย
อืม
นะครับก็วันนี้ผมกับอาจารย์ลาไปก่อนครับ นะพบกันใหม่เดือนหน้าครับขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับรายการของเราเป็นรายการนำทางด้วยโหราศาสตร์นะครับใช้วิจารณญาณการชมนะครับ ครับสวัสดีครับ